อ๋อไม่น้องแอมไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่เอง
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ
ลองดู
30,000นี่มันมีหน้าที่อะไร มันทำอะไร
ทำเยอะมากค่ะ
เขาเป็นเลขามาทำหลายอย่าง
สวัสดีครับทุกคนโอ้โหก่อนจะไปดูคลิปวันนี้นะครับคลิปวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับปีนี้ปี 2024 ใช่ไหมเทรนด์ในการหาเงินในโลกออนไลน์กำลังมาแรงนะครับหรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่าการเทรดนะครับใครที่อยากเทรดแต่ยังไม่เคยเทรดเนี่ยนี่เป็นโอกาสดีนะครับตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเริ่มทำเงินจากการเทรดได้เป็นกอบเป็นกำแล้วครับโดยการใช้ Sixy นะครับ Sixy เนี่ยเป็นโปรแกรมตัวช่วยในการเทรดครับเหมือนที่ผมเคยบอกไปเมื่อหลายคลิปมาแล้วนะครับตอนนี้เขาใช้งานแล้วได้ผลจริงๆพูดไปก็เดี๋ยวหาว่าโม้ไปลองเทรดให้ดูมันจะเป็นหน้าต่าง6ช่องเนี่ยเห็นไหมลูกศรมาที่ EG เห็นไหมลูกศรสีแดงบอกให้กดลงเรากดลงไปเลยไม้นี้ครับใส่ไป 3,500 บาทเดี๋ยวมาดูกันผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวรู้ผลภายใน5นาทีเท่านั้นแล้วความแม่นยำตัวเนี้ย 90% แบบมีสถิติการันตีด้วยไม่มั่วไม่โม้ตอนนี้เหมือนจะผิดทางอยู่นะนี่ไม่เป็นไรรอ5นาทีกลับมาบวกแล้วกลับมาบวกแล้ว มา10วิสุดท้าย5 4 3 2 1โอ้โห กำไรไปแล้ว 2,975 ก็ตีสัก 3,000 แล้วกันนี่แค่ไม้เดียวนะครับกำไรภายใน5นาทีเท่านั้นผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะนะครับมือใหม่ก็เข้าใจได้ง่ายเริ่มศึกษาได้ตั้งแต่วันนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับในลิงก์ใต้คลิปเข้าไปคุยกับแอดมินเดี๋ยวเขาจะพาเข้ากลุ่มนะครับในกลุ่มเนี่ยมีสอนฟรีทุกวันแล้วก็มีเทรดไลฟ์สดให้ดูเนี่ยทุกวันเลยนะครับไม่ต้องห่วงทำกำไรได้แน่นอนมือใหม่ก็ทำกำไรได้ไม่ยากและตอนนี้นะครับซิกซี่เขาออกสัญญาณตัวใหม่มารู้ผลภายใน1นาทีแม่นยำเหมือนเดิมแล้วก็รีบหน่อยนะครับตอนนี้กลุ่มจะเต็มแล้ว
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีสวัสดีของ ozrealman ทุกคนค่ะ
นี่อาจจะไม่คุ้นตาน้องคนนี้
สวัสดีค่ะ
พนักงานใหม่ฝากไว้ด้วยครับน้องแอลน้องแอล
ใช่
ไม่ชอบหน้าเท่าไหร่
มาเป็นเลขาผมวันนี้
ไม่ชอบหน้าเท่าไหร่เลย
วันนี้มาทำงานกับพี่โอวันแรกนะคะพี่โอกับ
<laughs> นี่มาให้คนดูเห็นหน้าหน่อยนี่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยนะชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแอะอุ้ย
สรุปจะชื่ออะไรโตเกียว
ชื่อโตเกียวค่ะ
โตเกียวโตเกียวฝากน้องโตเกียวไว้ด้วยนะครับ
ฝากตัวด้วยนะคะ
นี่วันนี้ความเล้าฉานต้องเกิดขึ้นความเล้าฉานต้องเกิดขึ้น
ถูกต้อง
เยลมันขออย่างหนึ่งนะที่ห้ามมีคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรคะ
มึงอย่ามีพนักงานหญิงมันไม่ชอบ
อุ้ย แล้วหนูคือใครคะพี่แว่น
นี่ไงนี่ไงนี่คือความขัดแย้ง
ไม่ใช่ที่ไม่ชอบอะเพราะว่าสงสารน้องเขาถ้าน้องเขาจะต้องมาทำงานกับเราเพราะว่า
จะเจอพวกกักขระ
ไอ้ข้างนอกนี่คือกักขากากเดนมนุษย์ทุกคนไง
คิดว่า
<laughs> อาจจะให้น้องโตเกียวมาทำงานที่นี่1วันแล้ววันนี้ครับจะมีการตบกันขึ้นเกิดขึ้นให้ดูต่อหน้าทีมงานนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างต้องเล่นให้สมจริงนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง เดี๋ยว
ตบเป็นตบนะ
ออกจากบทแป๊บนึงออกจากบทแป๊บนึง
<laughs>
ต้องบอกน้องๆก่อนนะคะแล้วก็บอกคุณผู้ชมก่อนว่าอย่าเพิ่งไปด่าเขาเข้าใจไหม
มันเป็นการแสดง
มันเป็นการแสดงอย่าเพิ่งไปด่าเขา
อาจจะแสดงดีเกินค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
เอาไปดูว่าทีมงานเนี่ยจะเป็นยังไง
เขาจะห้ามไหมหรือเขาจะดูหรือเขาจะยังไงไป
โอเคไป
แล้วตกลงเมียพี่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงไหม
พี่โอคะพี่โอคะ
จ้า
ช่วยดูวันนี้นิดนึงได้ไหมคะทำไมแอลแบบ login ไม่ได้เลยอ่ะช่วยดูนิดนึงได้ไหมคะ
พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
น้องแอล ทำงานใหม่เลยค่ะ
เพิ่งมาทำวันนี้วันแรกเป็นเลยค่ะพี่โอค่ะ
ไหนเป็นไงบ้าง
เนี่ยอันเนี้ยมันเข้าไม่ได้มันต้องทำยังไงคะเนี่ย
ไหน
เนี่ยลองทำอยู่หลายครั้งแล้วทำไมไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อหนูไม่เปิดตรงนี้ก่อนเหรอหนูเข้านี้ก่อนสิเข้าเว็บมันก่อนสิ
เอาไว้
ไม่ login อ่ะ
โอ้นี่ถ้าไม่เรียกพี่โอไม่ทำไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
หลวงพ่อ
ฮะ
หลวงพ่อไม่ดีนะ
หลวงพ่ออะไรล่ะไม่ใช่บัตรหลวงผมไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้น
เออหลวงพ่อ บัตรหลวง
แล้วตรงนี้อะคะ
ไม่ดีไม่ดีบัตรหลวงไม่ดีเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออห้องน้ำก่อนเลยเดี๋ยวสอนงานน้องเขาก่อน
อืม
แบบนี้ถูกไหมคะเนาะ
จ้ะโอเค หนูก็ทำงานเก่งกว่านี้
ก็ได้พี่โอสอนดีไม่ได้
เมื่อยไหมเนี่ย
อะไรนะคะ
เมื่อยไหม
ก็นิดนึงคือแบบ
ไม่มีใครหาเก้าอี้ให้นั่งเลยเหรอ
โอ้ขอบคุณมากนะคะ
จ้าจ้าจ้า ถึงไหม
สรุปพรุ่งนี้พี่โอต้องไปทำงานที่ไหนล่ะคะ
พรุ่งนี้
จะให้หนูไปด้วยหรือเปล่า
ไปดิหนูเป็นเลขาหนูไปอยู่แล้วใช่ใช่ไปกับพี่ตลอดแหละคือต้องตัวติดกันตลอดอะเลขานะมันจะได้สั่งงานได้ง่ายหนูเข้าใจปะ
2 โมงใช่ไหมคะ ได้ 2 โมงถึง5 โมงหนูจะได้ลงคิวพี่โอของหนูไว้
เออใช่ใช่ แล้ว เย็นนี้ว่างปะเนี่ย กินข้าวก่อนไหมค่อยก่อนกลับเดี๋ยวพี่เลี้ยง
ได้ค่ะก็ได้6 โมงใช่ไหมคะ
สะกิดอยู่ได้สะกิดไม่พักเลย
กินข้าวยังพี่อะ
ยัง
หาแดกเองไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยสองมาตรฐานวะ
<laughs>
ถูกแอลว่าไปกันสองคนดีกว่า
นะพี่หน่องไม่ต้องไปหรอกเนาะ
อืม
หนูอยากไปกับแว่นหนูก็บอกสิ
เขาเป็นเลขาเขาต้องอยู่ตัวติดกันสิ
เมื่อไหร่กูจะมีเลขาบ้าง
มึงต้องมีเลขาด้วยเหรอ
ใช่
มึงก็ตื่นให้ทันเวลาก่อนไหม
อันนี้ถูกหรือเปล่าอันนี้ถูกปะคะ อืม
น่าจะใช่แหละ
ไม่ดีไม่ดีบัตรหลวง
พิมพ์รายละเอียดให้มันดี
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไม่ดี
ๆเฮ้ยผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
อืมไม่ดีหรอกไม่ใช่กูดิ
เฮ้ยอะไรไม่ดงไม่ดีอะไร
อืม
รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่
ออกไปกินข้าวกันเลยดีไหมคะเริ่มหิวอืม
ได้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 
กูไม่เกี่ยวนะบัตรหลวงนะ
นี่มือเป็นไร นี่มือเป็นไร
แต่ตอนนั้นช่วงนั้นอืม
กูไม่เกี่ยวนะ
มึงไม่เกี่ยวอยู่แล้วอันนี้เขาทำงานกันเลขา
ไม่ กินข้าวกูไม่เกี่ยวนะ
เออใช่ใช่
ไปเลยไหมคะไปกินข้าวเลยดีกว่า
ไม่ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ้วนเนาะพี่น้อง
อืมไม่ชอบอะค่ะไม่ชอบคนตัวอ้วนๆชอบคนใส่แว่น
กูไม่เกี่ยวนะ
ทุกคนค่ะมาถ่ายรูปกันหน่อยค่ะอยู่ตรงนี้เลยมาเร็วค่ะเร็วค่ะเดี๋ยวพี่โอยืนตรงกลางเลยนะคะเดี๋ยวพี่เอลออกซ้ายนิดนึง
ใช้ได้ไหม
มีแรงเว้ยมีแรงเว้ย
พี่โอพี่เสร็จพี่เอลอยู่ซ้ายเลย
เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอ ที่เธอไม่ต้องการ
ความสุขมากเลยการทำงานวันนี้
อะไรกล้องมันไม่ชัดเลยพี่
เดี๋ยวแอลขอขยับ
วันนี้เฟรมมันขาวจริง
ใช้ได้ไม่ได้
หน้าเลนมันอยู่นี่มึงอยู่ในหลังเลนหรอ
ก็ดูเฟรมนิดนึงได้ปะคะมันหมุนไม่ได้
ต้องวันนี้หมุนเอง
นะคะชื่อโอปะคะชื่อโอปะคะ พี่โอคะช่วยดู
คือหมุนไม่ได้เลยเนี่ย อ๋อไม่น้องแอมไม่ต้องหรอกเลยพี่
หน้าทั้งหลังเลยนะ
เนี่ยน้องเนี่ยเห็นไหม
คนเดียวเลย
ระดับน้ำให้มันตรงด้วย
มีตังจ้างมาเลยเฮียเลยขาเนี่ย
อันนี้มันไว้ล็อกตรงนี้
แค่หมุนกล้องไม่ได้แล้วน้องจะทำมาหากินอะไรอ่ะแค่หมุนกล้องไม่ได้แล้วน้องจะทำมาหากินอะไรอ่ะ
โทษนะคะก็ผู้ชายเขาช่วยอ่ะไม่ต้องยุ่งเนาะไม่ต้องยุ่งเนาะ
เฮียดอก
อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
โอเคแล้วได้แล้วค่ะ
ก็ได้นะ
พี่เยลซ้ายนิดนึงนะคะหน้าบึ้งแบบนี้ไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากอยู่แล้วในกล้องอ่ะไปเลย
ทำได้ดีตัว อย่ามาออกอาการอันนี้น้องเขาฝึกงาน
ไม่สนุกแล้ววันนี้
ได้แล้วค่ะไปอยู่เลยค่ะ
นะเลนนะดีไหมเนี่ย
ไม่สนุก
ยิ้มเยอะๆเลยค่ะยิ้มเยอะๆ
ยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะ
เดี๋ยวพี่เยลออกซ้ายนิดนึงนะคะพี่
อีกนิดนึงพี่ก็ตกเฟรมแล้วไงคะน้อง
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรค่ะ
เอาแล้ว
พี่เอาอยู่ตรงกลางเลยค่ะอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางค่ะอยู่ตรงกลาง
กลางกลาง
โอเคอ่ะหนึ่งสองสาม
ติดไหมเนี่ย
ก็ยังมีคนหน้าบึ้งอยู่
พี่สำราญ
เดี๋ยวซีนี้ถ่าย
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยว
โอเคอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
หยุดความรักเอาไว้เท่านี้พอก่อนดีไหมถ้าใจอ่อนล้า
perfect เลยค่ะ perfect เลยค่ะอ่ะหนึ่งสองยิ้มเยอะหัวเราะเยอะๆเลยค่ะ
เยี่ยว
หนึ่งถ่ายก่อนถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปก่อนอ่ะยิ้มเยอะๆนะคะอ่ะหนึ่งสองสามโอเคขออีกรูปนะคะ
อะไรเหี้ย
ถ่ายได้ไหม
ได้ไหมคะเนี่ยลองดูใกล้ๆ
มาคูสุด
ถ่ายสวยถ่ายสวยโอเคเก่งเก่งมาก
ชอบมากเลยแบบเป็นแกงผู้ชาย
ใช่ชอบมากเลยครับ
นี่ก็ชอบ
ชอบมากเลย
แต่อย่าไปนี่กับพี่เยลเขาพี่เยลมันประสาทเสียแค่นี้มันก็โมโหมันโมโหทุกอย่าง
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเคลียร์กันก็แล้วกันไม่เป็นไร
เข้าใจ
ไม่มันน้องพี่เดี๋ยวพี่จัดการไม่เป็นไรแค่นี้
บ้าจะเอาสวยกว่านี้ก็ได้
พี่เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อน้ำเอาอะไรไหม
จ๋า
ใช่ใช่เอาอะไรดี
เที่ยวโข
คนอย่างมึงมันไม่ตายดีแน่
ไปเดี๋ยวไปข้างหน้าเนี้ยเดี๋ยวเราเอาอะไร
น้ำอะไรมัน
น้องคะเขาก็อยู่ตั้งหลาย
พอดีเอลมีแบบมีความแค่ของเยอะค่ะ งั้นเดี๋ยวแอลมา
ทำไมถามแค่นี้
ค่าน้ำมันเลยเหรอไม่เป็นไรดีกว่าพอดีแอลทำงานแค่ขับของ
จ้า
ไม่เอาค่ะ
ให้เยอะแล้ว
พี่โอให้เยอะกว่านี้อีกค่ะ งั้นเดี๋ยวแอลมากัน
จะที่ไปขับรถดี
แล้วสรุปเย็นเนี้ยตอน6 โมงเดี๋ยวเราออกไปกินข้าวกันใช่ไหม
มีพลังงานไหม
งั้นเดี๋ยวไป
ไม่เหลืออะไรสัก นิ้วกลับมาเร็วได้ปะ
มึงได้กินน้ำล้างตีนกูแน่
ไม่โอเค
เป็นเลขา
เลขาเรียกไข่
ก็เลขาเราก็ต้องสนิท
ไม่ไอ้เดียวยังไม่เคย
ผมไม่บอก
ที่มึงอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไม่ไงก็เลขาผมไงไม่ใช่เลขา
ไม่เลขาโอแต่ว่ามันก็ทำงานด้วยกันป่ะ
ใช่ใช่แต่คือมันแค่คุยกับผมเดียวไม่ได้คุยกับ
อ๋อไม่ได้ขึ้นตรง
มันก็เลยไม่เคย
ไม่ขึ้นตรงใครนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วไม่คิดที่ว่าจะคุยกับเดียวมั่งเหรอ
ไม่มีอะไร
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรไอ้เรื่องไม่คิดอะไรหรอก
ไม่รอดทำงานไม่สนุกแล้ว
ไอ้เรื่อง
เชื่อว่าเดี๋ยว
มึงคิดง่ายไป
เราซื้อน้ำรอน้อง
นะบอกซื้อให้มึงคนเดียว
เดี๋ยวเขาซื้อให้หมดแล้วรอเล่นไม่เอาใจดี
ก็เมื่อกี้น้องเขาบอกจะซื้อให้กับโอ
เดี๋ยวเขาซื้อให้หมดแล้ว
เพราะโอ
กินอะไรอะคะ
ตามจับ
น่ากินจังเลย
กินไหมกินไหม กินไหมล่ะเอากินไหม
แอลอิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นกับพี่แม่ดีกว่าปากเลยปะคะ
ยอมตายให้ดินกลบหน้า
มันคงกินอย่างนั้นอ่ะ
นี่ทำอะไร
ว่าคนเราอะวาสนามันแข่งกันไม่ได้วาสนามันแข่งกันไม่ได้
ฉันมันไม่มี วาสนา
นี่ไงคะทิชชู่ เพื่อนเพื่อนดูก็ช่วยเช็ดดิค่ะ
คนเรามาตรฐานหนัก
เดี๋ยว ให้เกียรติคนเกินไปแล้ว
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอ้ยน้องห่างๆหน่อยก็ได้เป็นแค่เลขาเนาะ
พี่โอเขาเลอะค่ะ
เฮ้ย
ได้ไหมคะเดี๋ยวขอทิชชู่ ได้ไหม
มันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวพี่เช็ดเองแฟนพี่เช็ดเองแฟนพี่
โอ้ยโอ้ย เปียกเปียกมึงนี่นะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาเช็ดนี้อยู่
เปียก
เดี๋ยวแม่ด่าไอ้เหี้ยนี่เช็ดเลยมึงเทน้ำเล่น
พี่โอนี่ตลก
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่มีใครก็ตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก
โอ้
เอามือเยอะ ไปล้างไปล้าง
มาตรฐานได้ไงเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยว
บางทีก็เหนื่อยใจนิดนึงนะคะ
ได้
ต้องอยู่กับคนบางคน
ก็อยู่เหนื่อยใจอยู่กับมือพี่น้อง
30,000นะคะ
30,000นี่มันมีหน้าที่อะไรมันทำอะไร
ทำเยอะ
เขาเป็นเลขามาทำอะไรเนี่ย
น้องไปทำงานในบ้านไป ทำงานในบ้าน
อะไรอ่ะก็ทำงานอยู่อ่ะอะไรอะคะ
งานคอมน้องอะทำเสร็จยัง
ก็พี่โออยู่ตรงนี้อ่ะ โอ๊ยอะไรนะคะ
อยู่ไปก่อนไป เดี๋ยวพี่ตาม
เดี๋ยวอย่าเดี๋ยว เดี๋ยว
ชิบหาย
มันไม่มีเลยค่ะที่ไหนมาเช็ดเขาขาเขาไข่ค่ะก็เขาหก
โอ๊ยไม่สวยที่ไหนหน่อยนะไม่สวยที่ไหนหน่อยนะ
You are dead.
พญายมผมธรณี
ไม่ฟังอะไรเลยอ่ะมึงนะปล่อย กูพูดแต่มึงฟังบ้างนะ
สติอารมณ์ก่อน เงียบๆก่อน เงียบๆก่อนเลยเงียบๆก่อนเลย
ผู้ที่ตนใดกัน สิ่งให้เธอมันเปลี่ยนไป
ดูหน้าดิดูมันทำหน้าดิ
ไม่เอาไม่เอาใจเย็นใจเย็นไม่เอา ใจเย็น
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์
ลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป
เดี๋ยวอย่า เข้าใจโกงไปก่อนอย่าไล่อะไร
คุยกันดิ
คุยอะไร ไม่คุย ตีแล้ว
อะไรอ่ะ
เชี่ยเหม็นไก่
เหม็นไก่ไหมเยล
เหม็นมาก
ไปอาบน้ำดีกว่าปะ
เดี๋ยวอะไรเมื่อกี้มึงตีกันอยู่เลยอะไรอะฮะอะไรเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้มึงตีกันอยู่เลย อ้าว
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เหี้ยอะไรกันคะเหี้ยอะไรกันคะ
ตีกัน
อะไรกันคะ
แยกกันแยกกัน
แกล้งได้ไหมกูอยากคุกวงใน
ไก่จริงนะ
ไก่จริงมากกินไข่มึงก็ฉี่ค่ะ
มึงไปตกกันในเล้าไก่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ไก่
อ้าวตกลงยังไงบอกเขาไปดิ
มึงดูมันตกใจเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ไข่เคยออกมา
เมื่อกี้กูเห็นจังหวะชวนละมุนใครมือทำอะไรบ้าง
มือใคร แอลมีคนล้วงปะ
กูนี่แหละ
เหมือนจะ
ลากเลยอ่ะ ยอมรับ
ยอมรับยอมรับ
ไม่ใช่มึงก็ชั่วโมงนั้นมันชุลมุนทางชุลมุนยังไง
ก็จับของก่อน
เฮ้ยเอ้าแยกจับ
คนตีกัน
ขออนุญาตตีกันขออนุญาตกูยัง พี่ขอโทษนะครับพี่กูเห็นนะอนุญาตนะครับ
เดี๋ยว เรื่องเฮียอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
น้อง
ไอ้จับมันที่ไหนเนี่ยมันหมูแล้วมันไก่เนี่ย
เล่นสมจริงไหม
เหมือน
ปกติก็คือพูด ปกติก็พูดกันแบบนี้อยู่แล้ว
พี่ เป็นเจ๊เป็นเจ๊ไปตบเป็นเจ๊
โอ้ยอยากให้มัน
มีกินไก่ มีกินไก่หรือเปล่า
เยี่ยม
อดเลยอดเลย เจ๊น้อง เจ๊น้องตบมันเจ๊น้องเจ๊น้องตบมัน
มาจะลง
เดี๋ยวทำไมตบมันเล็กต่ำจัง
อ่ะ
กูไปทางหน้านะ
ไปดีกว่าโอเคก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะวันนี้ขอบคุณแอลมากนะคะเดี๋ยวทิ้ง IG น้องแอลไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไป follow กันเยอะๆแล้วก็
เขาไปด่าได้
อย่าไปด่ามันอย่าไปด่ามัน อย่าไปด่ามัน
รับเปล่าเลยขา
รับ เท่าไหร่นะ
คนนี้ได้ไหม
30,000ได้ไหม
โอ้ยถ้าพี่ยิ้มให้หมื่นเดี๋ยวก็เอาละค่ะ
5,000ได้ไหม ต่อ คนเราก็ต้องต่อกันบ้างดิ
ใช่
8ไหม1,800ละ
ป้อนไก่พี่เดียว
ไปดีกว่าไปบ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มทำกำไรได้แบบนี้จริงๆทุกวันเลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับที่ลิงก์ใต้คลิปมีจำนวนจำกัดนะครับ